เราจะมาทำแผลกันนะครับขั้นตอนแรกให้ใช้แอลกอฮอล์หมุนรอบแผล
แผลนี้เป็นแผลแบบ wet dressing นะคะ แผลเปียก แอลกอฮอล์ช่วยช่วยอะไรคะ
กำจัดเชื้อโรคครับ
เก่งมากเลยครับ
ลำดับที่สองเราก็เอานี้นะคะ วนจากอันนี้
คืออะไรครับ
คือสำลี กับ
น้ำเกลือใช่ไหมคะ
น้ำเกลือครับ
normal saline
น้ำมันสลาย ก็ใส่ไปที่เรียบร้อยนะคะ
โอเคครับ
หลังจากนั้น ก็ เอาเบตาดีนที่เราเตรียมไว้เนี่ย
อื้อหือหนีบแน่นมากเลยสำลีไม่หล่นเลยนะลูกรอบนี้
นี่ค่ะ มาเถอะกันนะคะ
สวยมาก โอเคครับ
แค่นี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เบต ใช่ เบตาดีนช่วยอะไรครับ
เบตาดีนช่วยทำให้แผลหายเร็ว แล้วก็ช่วยกำจัดเชื้อโรคอีกด้วยครับ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นแผลแบบ dry dressing นะคะวันนี้สามารถ ทำแบบเอาเบตาดีนราดได้เลยนะคะ